Three two one go shoot
อ้าวเรียบร้อย
นี่มาเจาะหัวด้วย
Three two one go shoot go shoot
อ้าวไม่ airtime
เอาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ตีกันเหมือนเดิมนะ
มี
3 2 1 go shoot แตกกระเด็นออกนอกสนามไปแล้วครับ
โอ้ฟีนิกซ์ลูกพ่อ
แตกไม่พอออกนอกสนามด้วย
Three two one go shoot โอ้โหตีกระเด็น
โอ้
โอ้โห
โห
โดดตีกระเด็นโอ้โหโดด
มีกระโดดตี
เกือบออก
มีกระโดดตี
เกือบออกเกือบออก ยังสู้อยู่นะยังเนียนอยู่
เฮ้ยเจนนิ่ง โอ้
ยังเนียนอยู่
จะหมดแรงแล้วโอ
หมดแรงไปแล้วค้รับแปลว่าพี่ปดได้ 1 คะแน
ทำไมฟีนิกซ์เรามันหมดแรงก่อนเขาทุกอันเลยวะ
น Three two one go
เอ้าเล่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วครับขอให้อีกทีนึงครับให้อีกทีนึง
ลุด อุ้ยใจดีมากเลย
Three two one go
แล้วถ้าอีกทีพี่โจชนะ
เอาวะ แล้วก็ให้พี่โจไปไงนี่นะครับตีอยู่ตี นี่นะครับตีอยู่ตี ก็เอาเป็นว่าแชมป์ก็คือผม ที่2คือพี่โจที่ 3 พี่โปรดที่4พี่ตุล
ครับผม
ครับผม
โอเคก็สรุปแล้วเบเบกของที่งานที่นี่เราก็ได้รู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์นี่
อ่า จ้า
ครับ